ไอเห็นว่าจัดระเบียบการถนนคนเดินเป็นยังไงครับจัดสถานที่จอดรถทัวร์
ครับ ขออนุญาตสวัสดีพี่น้องประชาชน กับผมนายอดุล สิริมันหัวหน้าฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มีหน้าที่กำกับดูแลงานเทศกิจ ซึ่งจะได้ทำการจัดความเป็นระเบียบเรียบร้อยการจอดรถการใช้รถใช้ถนนตามนโยบายของท่านสุวรรณีตั้งปณิธานนท์นายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารนะครับซึ่งตามนโยบายท่านนั้น มองว่าตลาดอินโดจีนในระยะนี้ขณะนี้ ได้มีการย้ายจากชั้นใต้ดินขึ้นมาที่ชั้นบน และก็มาพักร้านชั่วคราวอยู่ที่ถนนก็ถือว่าเป็นจุดผ่อนปรนดังนั้นถนนก็จะมีความคับแคบการสัญจรอาจจะขรุขระ นะครับเพราะฉะนั้นก็ได้มีนโยบายว่าทำอย่างไรที่จะบริหารจัดการให้พี่น้องประชาชนได้มาจับจ่ายตลอดจนได้มีที่จอดรถหรือการใช้รถใช้ถนนใช้ทางเท้าได้ปลอดภัยแล้วก็มีการประชุมผู้ประกอบการตลาดอินโดจีนทุกคนนะครับซึ่งเราเห็นพ้องต้องกันว่าควรที่จะจุดจอดรถที่เป็นสัดส่วนนั่นมองไปที่ตรงบริเวณด้านหน้า ศูนย์บริการท่องเที่ยวหรือตรงบริเวณรอบๆของหอนาฬิกาหรือที่บริเวณโจรเก่า ทางเราก็ได้ทำความเข้าใจว่า ส่วนพื้นที่ลานจอดรถตรงหน้าบริการท่องเที่ยวนั้นก็จะได้ให้จอดเฉพาะสำหรับรถบัสหรือรถทัวร์ของนักท่องเที่ยวเท่านั้น ส่วนรถเก๋งรถปิกอัพหรือรถทั่วไปก็ได้รับความกรุณาจากทางจังหวัดมุกดาหาร โดยที่ทำการปกครองจังหวัดมุกดาหารท่านได้กรุณา ได้เปิด พื้นที่คือลานจอดรถตรงบริเวณด้านหน้าทางสนามเทนนิสเดิมก็ได้ให้พี่น้องประชาชนที่เป็นเจ้าของรถยนต์รถเก๋งก็ได้เข้าไปจอดในส่วนนั้น สำหรับประชาชนทั่วไปนะครับก็จะใช้บริการจอดรถ ตามวัดต่างๆด้านเหนือก็จะเป็นวัดศรีมงคลใต้ ตรงส่วนกลางของตลาดอินโดจีนก็จะเป็นจุดจอดรถที่วัดยอดแก้วและส่วนใต้ของตลาดอินโดจีนก็จะเป็น ใช้บริการจอดรถที่วัดศรีสุมัง นอกจากนั้นก็เรายังได้มีการ ประชุมทำความเข้าใจขอรื้อถอนร้านค้าที่ตั้งอยู่ในช่วงที่เรามีการผ่อนปรนให้ตั้งที่ถนนทางเข้าตลาดอินโดจีนเป็นถนนคนเดินขออนุญาตครับนักท่องเที่ยวมาจากไหนครับมาจากจังหวัดไหนครับ
กาฬสินธุ์ค่ะ
มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์มากันเยอะไหมครับวันนี้นะ
มาสองบัสค่ะ
มาสองบัสอ๋อบัสที่ผมจอดเมื่อกี้นี้ใช่ไหม
ใช่
ที่จุดจอดหน้าบริเวณศูนย์ท่องเที่ยวเนาะเพราะฉะนั้นจุดจอดรถต่อไปนี้เราสงวนไว้สำหรับรถบัสนักท่องเที่ยวเท่านั้น แล้วก็ไม่ให้เดินไกล หากว่าท่านจะเดินเข้ามาก็ไม่กี่ก้าวไม่กี่สิบก้าวหากว่าท่านประสงค์จะนั่งรถสามล้อก็ได้ตามอัธยาศัยซึ่งนั่งรถสามล้อไม่ควรเกิน10 บาทก็คุยกันแล้วเพราะฉะนั้นท่านเข้ามาแล้วเป็นยังไงครับโล่งสบายตาไหมปลอดภัยไหม
ปลอดภัยดีค่ะ
ห่วงจากการเดินจากรถเฉียวชนอะไรใหม่เหมือนเมื่อก่อนไหม หายห่วงเลยเนาะ
ค่ะ
ดีไหมครับโครงการแบบนี้นะควรที่จะมีแบบนี้ทั่วประเทศเนาะ
ค่ะ
เอามีอะไรอยากจะฝากนักท่องเที่ยวบ้าง เชิญหน่อยมามุกดาหารบ่อยๆหน่อย มาได้มาให้มาอีกประมาณนี้ได้ไหมครับ
ก็สวยดีนะคะของขายเยอะมาก
ครับ แล้วไปดูบรรยากาศที่ริมแม่น้ำโขงหรือยังครับเป็นยังไง
ไม่ถึงค่ะ
โอ้นี่น้ำโขงนี่ตรงศาลาเนี่ยขึ้นไปศาลาก็ไปถ่ายภาพน้ำโขงได้นั่นเองใกล้ๆเนี่ย ขึ้นไปหรือยังขึ้นไปหรือยังไปอีกไหมไปอีกไหม ไหนๆก็มาแล้วขึ้นไปนี่หันหลังกลับแล้วก็ขึ้นไปเห็นแม่น้ำโขงเลยเดี๋ยวไปไหม
บอกเพื่อนให้เพื่อนไปให้เพื่อนไป
อ้าวเดี๋ยวผมพาไปก็ได้ปะเดี๋ยวพาเดินขึ้นแม่น้ำโขงปะ อ๋อรีบโอเคครับไม่รบกวนครับโอเคครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับครับสวัสดีครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับ มาจากไหนกันเนาะคุณพี่ จากจังหวัดสกลนคร มาทำบุญแล้วเลยมาเที่ยวใช่ไหมครับ อ๋อจะมาลอยอังคารโอเคเอาเลยครับเอาเลยครับ มีบริการลอยอังคารมีจุดที่เหมาะสมนะครับโอเคครับ นะครับนี่คือบรรยากาศ ที่ตลาดอินโดจีนมุกดาหารบริเวณหน้าท่าที่เรือท่าข้ามที่เมืองมุกดาหาร นะครับก็จะมีพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวทยอยมาจากแต่ละต่างจังหวัดกลับมาแล้วก็ประทับใจนะครับมาจุดจอดรถแล้วก็เดินจากรถลงมาก็สักการะบวงสรวงไหว้เจ้าแม่สองนางพี่น้องสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุกดาหารและก็พี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับวันนี้ก็จะได้เห็นบรรยากาศนะครับถนนโล่งแล้วก็มีความสะอาดสวยงาม